แป๊ะ Otaku สวัสดี สวัสดีต้อนรับสู่ช่องแป๊ะ Otaku ch นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาอาเทเรียแคตเตอร์ด้วยเพชรสามสิบเม็ดหรือก็คือโลเดียว คือตอนแรกก็จะฟาร์มเพชรเยอะกว่านี้นะ แต่ตู้มันใกล้หมดแล้วอ่ะ มันต้องเปิดอ่ะ แล้วแบบแคทเทเรียแคตเตอร์คุณ มันต้องมีติด ไอ ดี ไว้ป่ะ เออ แล้ววันนี้จะมาเปิดกาชากัน ก็เลยจะเปิดใหม่เลยนะ มา ขออธิษฐาน ขอให้อาเทเรียจงมา ถ้าอาเทเรียมา วันนี้จะทำอีกเพิ่มอีกคลิปหนึ่งเลย ก็แล้ว มา ไม่มีการกดสคริปต์ ไม่มีการเติมเพิ่มแน่นอน อาเชอร์ อืม โอ้ไม่ต้องการแล้วใน พี ห้าแล้ว ได้สีเขียวก็ดีแต่ไม่อยากได้มือ อืมเดี๋ยวไม่ออกสีอาเชอร์เยอะระบบตัวเดิม เออมือเยอะโหพี่ถึงข้าวสาร เออสวัสดีแก้วสีทองไหม สีทองไหม ไรเดอร์ ไรเดอร์ ใคร เบอร์ดูซ่า โอ้ ก็ ก็ดี <laughs> ก็ดีมั้ง เออ เออ ขอสามเส้นทอง สามไม่ทอง แคตเตอร์ อาเชอร์ โอ้ จะได้ มันดูไม่เหมือน ไม่เหมือนไม่น่าออกเลยอาเทเรียจ๋า เราเรามีมุรานะ เรามีมุรามาสานะ คุณปู่อยู่กับเรานะ คุณปู่อยู่กับเราตอนนี้นะ อาเทเรีย อาเทเรียแคตเตอร์ ต้องอาเทเรียแคตเตอร์ กลิ้งจัง เออ เรียกกลิ้งจังก็ได้ กลิ้งจัง คุณปู่ตอนนี้ก็อยู่กับเรานะ โอ้ย จะสิบ จะครบสิบยังวะ เฮ้ย เออ เออ มันไม่ออกจริงเหรอ กูไม่มีเพชรเปิดแล้วนะ เสกกูไม่มีแล้วนะ โอ้ ไม่ออก แน่นอน ไม่ออกใช่ไหมเออ จบคลิป